Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lao soo kan fang อีกครั้งหนึ่งนะคะ กับคลิปวันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการตอบโจทย์นะคะ จากคำถามนะคะ ที่ถามกันเข้ามาในหัวข้อที่ว่า ฉันก็ไปโรงเรียนเหมือนกัน แต่ทำไมถึงผิด เชิญติดตามได้เลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะมาดูนะคะว่า Jeg går på skolen i dag ถูกต้องกับ I dag jeg går på skolen ผิด ฉันก็ไปโรงเรียนเหมือนกันทำไมผิด แมวน้อยงงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำไมมันถึงผิดนะคะ ก่อนอื่นนะคะเรามาดูประโยคบอกเล่าก่อนนะคะ รูปแบบของประโยคบอกเล่านะคะ ก็คือประธานบวกคำกริยาบวกกรรม หรือว่าคำขยายนะคะ หากกริยานั้นต้องการกรรมก็จะมีกรรมตามนะคะ ประโยคบอกเล่านะคะ เป็นประโยคที่บอกให้รู้แล้วก็แจ้งให้ทราบนะคะ อย่างเช่น ฉันทานข้าว อะไรอย่างเงี้ย ฉันวิ่ง ฉันเดิน ฉันร้องเพลง หรือว่าใครก็ได้ทำอะไรนั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่น มาลีวิ่ง มาลีเป็นประธาน กริยาก็คือวิ่ง ใช่ไหมคะ ฉันทานข้าว ฉันเป็นประธาน ทานเป็นคำกริยา ข้าวเป็นกรรมนะคะ สมศักดิ์เตะฟุตบอล สมศักดิ์ก็เป็นประธาน กริยาก็คือเตะฟุตบอลก็เป็นกรรมนะคะ อันนี้คือประโยคบอกเล่า ง่ายๆก็คือมีประธานแล้วก็คำกริยาเป็นหลักนะคะ ถ้าไม่มีคำกริยาประโยคนั้นจะไม่ถือว่าเป็นประโยคนะคะ อ่า ทีนี้มาดูประโยคที่บอกว่าถูกนะคะ Jeg går på skolen i dag อ่า อันนี้ถูกต้อง jeg เป็นประธานนะคะ går ก็คือกริยา ส่วน på skolen i dag เป็นคำมาขยายให้รู้นะคะ ว่าไปที่ไหนไปเมื่อไหร่ อ่า ทีนี้อีกประโยคหนึ่งนะคะ ที่บอกว่าผิดนะคะ I dag jeg går på skolen มันผิดยังไงนะคะ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความรู้จักกับคำกริยาวิเศษ อ่า นี่คือส่วนหนึ่งของกริยาวิเศษนะคะ อ่า กริยาวิเศษนี่ก็มีเยอะแยะนะคะ กริยาวิเศษจะมาขยายคำกริยาแล้วก็ คำคุณศัพท์นะคะ วันนี้เราจะไม่พูดเยอะมากนะคะ เกี่ยวกับ grammar เอาเป็นว่ายกมาเป็นตัวอย่างนะคะ กริยาวิเศษจะมีที่บอกสถานที่นะคะ อย่างเช่น på skolen หรือว่า på skolen นะคะ i butikken นะคะ på sykehus อ่าอย่างเช่นบอกเวลานะคะ ก็จะเป็น เช่นว่า på mandag i dag klokka ti นะคะ อันนี้เราจะเอามาใช้นะคะ ในประโยคเพื่อการอธิบายนะคะคำกริยาวิเศษนะคะ สามารถที่จะทั้งใช้ขึ้นต้นประโยคและลงท้ายประโยคนะคะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ จะเป็นคำว่า i dag ซึ่งเป็นคำกริยาวิเศษบอกวันนะคะ หรือว่าเวลานะคะ อันนี้อยู่ท้ายประโยคนะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราเอาคำกริยาวิเศษมาไว้ข้างหน้านะคะ เราจะเห็นว่ามันจะตามด้วยคำกริยาซึ่งเป็นตำแหน่งที่สองเสมอนะคะ ในภาษานอร์เวย์นะคะ แล้วก็ตามด้วยประธาน แล้วก็กรรมหรือว่าคำขยายถ้ามีนะคะ ให้จำไว้นะคะคำกริยาวิเศษขึ้นต้นประโยคจะต้องตามด้วยคำกริยา และถึงจะเป็นประธานของประโยคนะคะ ดังนั้นเราก็มาเปลี่ยนนะคะ i dag เป็นคำกริยาวิเศษนะคะ ตามด้วยคำกริยาก็คือ går แล้วก็ประธานเป็นใหญ่ på skolen ก็คือคำมาขยายนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราแก้แล้วก็เป็นประโยคที่ถูกต้องตามไวยากรณ์นะคะ อันนี้เป็นที่เข้าใจแล้วนะคะ เรามาลองแต่งประโยคกัน โดยเอาคำกริยาวิเศษนะคะมาไว้ข้างหน้า Jeg handler i butikken อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนเพื่อจะไม่ให้พูดซ้ำๆซากๆนะคะ มันเป็นเอ่อเรื่องของการเขียนการใช้ภาษามากกว่า จริงๆแล้วเราใช้ใหญ่ก็ได้ ประโยคแรกนี้ก็ได้บ่อยนะคะ แต่ถ้าใช้บ่อยมากก็ไม่ดีนะคะ อาจจะดูว่าภาษาเราจะแบบน่าเบื่อไปนะคะ อันนี้เราเปลี่ยนได้เป็นอะไรคะ ค่ะ เราเอา i butikken ขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย handler jeg นะคะ I butikken handler jeg โอเค มาดูประโยคถัดไปนะคะ Han skal til legen klokka ti. อ่าเขาจะไปพบหมอหรือพบแพทย์ เวลา สิบโมง อันนี้น่าจะเป็น สิบโมงเช้านะคะ เปลี่ยนก็จะเป็นอะไรคะกริยาวิเศษคือ klokka ti นะคะ ตามด้วย skal han til legen โอเคนะคะ ฝึกกันบ่อยๆนะคะ จริงๆแล้วภาษาไทยเราจะไม่มีไวยากรณ์แบบนี้นะคะ เราจะพูดยังไงก็ยังเหมือนเดิม ก็คือเป็นใหญ่จะเมื่อวานฉันไปไหน ฉันไปไหนเมื่อวานนะคะ จะมีประธานอยู่ข้างหน้าเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการพูดภาษานอร์เวย์ หรือว่าเรียนภาษานอร์เวย์นะคะ อันนี้ก็น่าจะรู้กันแล้วนะคะ เหมือนกับแมวน้อยตัวนี้นะคะ รู้แล้วว่าอันไหนผิดผิดเพราะอะไรนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ มีอะไรก็อย่าลืมนะคะ เขียนคอมเมนต์มานะคะ ให้ทำคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ จะได้เห็นเวลามีคลิปใหม่ๆมาค่ะ สวัสดีค่ะ
Sound right.